สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานถนน ก่อนที่จะเข้าสู่สถานีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางโค้งนะครับมันเป็นทางโค้งมีถนนแล้ววิ่งทางโค้งเข้ามาเนี่ยนะครับ ทางโค้งตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีการปรับ slope เป็น super elevation ตรงนี้นะครับหรือ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปสู่สถานี กลางจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ ครับถนนเนี่ย ก็ได้ทำมา จนถึงทางเข้าสถานีแล้วนะครับ ผมเห็นด้านในสถานีตอนนี้ก็เริ่มมีการบดอัด compaction ดิน sub-base ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ว่าคงมีบางส่วนที่กำลังงานก่อสร้างเนี่ยก็เว้นเอาไว้สำหรับการก่อสร้างแต่ถ้าสมมติว่างานก่อสร้างตรงนี้มันซาไปเขาก็พร้อมที่จะบด compaction เข้าไปเลยยาวเข้าถึงในสถานีทะลุออกไปเลยนะครับเพราะว่าในสถานีเนี่ยก็คงจะต้องการพื้นที่ในการที่ใช้การเบี่ยงการจราจรอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้การทำงานได้แบบเต็มรูปแบบเลยปิดถนนแบบ 100% ไปเลยฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานโดยที่ไม่ต้องมีการปิดรถทุก5 นาที 10 นาทีอะไรแบบนี้นะฮะ เขาก็สามารถทำงานได้ไปเลยทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยฮะ ก็คิดว่าเขาควรจะทำถนนตรงฝั่งนี้ให้สำเร็จด้วย ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กลางสถานีของ รถไฟ รางทางคู่เนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาทำถนนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถนนตรงกลางสถานี เขาได้ทำไว้ในส่วนที่ เขาไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรถ้ามีการก่อสร้างเขาก็ไม่ทำฮะวันนี้เขาก็ทำในส่วนที่เขาไม่ได้ก่อสร้างอะไร ตรงนี้ ก็จะเป็นถนน ด้านในเนี่ยตอนนี้เขาก็ได้มีการคืนพื้นที่ให้กับงานถนนแล้วนะครับ ก็มีการคืนพื้นที่ให้กับงานถนนเข้าไปเยอะเหมือนกันครับตรงกลางสถานีเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าได้มีการค่อนข้างค่อยๆถ่ายโอนพื้นที่ให้กับงานถนนได้เข้ามา งานถนนก็จะได้ มีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นแล้วก็เร่ง progress แล้วก็ต่อไปก็ทำได้ เราก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งเรื่องการขนส่งการอะไรต่างๆมีถนนแล้วเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะฮะสะดวกสบายสะอาดด้วยนะครับไม่มีโคลน ไม่มีตมต่างๆเวลาฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ทำงานสะดวกง่ายขึ้นนะฮะโอเค ครับ ผมยืนอยู่ตรงจุดที่เลยสถานีมาหน่อยนะครับ ก็จะมีงานก่อสร้างถนนตอนนี้ได้เทคอนกรีตมาแล้ว ตรงจุดนี้เนี่ยเลยสถานีมาทางด้านหลังเนี่ยนะ ก็มีการ ก่อสร้างถนนและกำลังเทคอนกรีตกันอยู่นะครับ ตอนนี้ งานก็ก้าวหน้าไปอย่างมากเลยนะครับ นี่กำลังเทคอนกรีตกันอยู่ ครับตรงส่วนนู้นนะฮะสถานีกลางที่เรา เลยมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมก็ขับรถเลยมาหน่อย ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกสนามชัยไปทางนี้นะครับ แยกสนามชัยไปทางนี้นะครับ ก็มีการทำถนนไปเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้น่าจะอยู่ถึงสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่2นะฮะ นี่ครับ ครับก็เลยจุดที่เทคอนกรีตมาหน่อยนึงนะครับเนี่ยตอนนี้ ก็มาดูว่างานที่วิ่งไปถึง ตรงแม่น้ำลพบุรีเนี่ยนะครับเขาก็ บล็อกไว้ตรงนั้นเนื่องจากตรงนั้นมันเป็นสะพานก็ต้องทำงานถนนไว้เพียงเท่านั้นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นงานคอนกรีต หลักๆแล้วล่ะ งานเทคอนกรีตพื้นถนนหลักๆ หลังจากนั้นก็คงจะมีการเสริมพวก ไหล่ทางต่างๆเนี่ยนะครับให้สมบูรณ์ ก็จะทำส่วนที่สมบูรณ์ได้ก็คงสมบูรณ์ไปเลยตรงไหนที่สมบูรณ์ไม่ได้ก็คงจะต้องละไว้ก่อนจนกว่าทางบริษัทยูนิคเนี่ยจะเวนคืนพื้นที่กลับมาให้ก็คือมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะโอนพื้นที่กลับมานะครับ handing over กลับมาให้กับงานถนนนะครับ โอ้มีงาน barrier อยู่นี้ด้วย